สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศศิการน้ำโสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็รบกวนนะคะท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ยังไม่มารับหนังสือของเทอมหนึ่งส่วนที่เหลือนะคะ ก็สามารถมารับได้ที่โรงเรียนค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาตรงถึง 15 นาฬิกาตรงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ให้การบ้านไปทั้งหมด 2 หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ 28 แล้วก็หน้าที่ 29 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาโอนเพื่อแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีนะคะ เกร็ดความรู้ค่ะก็จะมีเกร็ดความรู้นะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้นะคะของบ้านแสนสุขค่ะ ในสาระที่2ค่ะ ก็จะเป็นสาระเกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้านค่ะ บ้านแล้วก็รูปนะคะ เลขาคณิตค่ะ ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างคะ สำคัญเลยก็จะมีอะไรคะ มีหลังคา หลังคาก็จะมีลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เหมือนสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ มีหน้าต่าง มีหน้าต่างก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม มุมฉากนะคะ สี่เหลี่ยมเปียกปูนนะคะ แล้วแต่บ้านที่จะเลือกทำทรงนะคะ แล้วก็จะมี ประตูบ้านค่ะ เป็นประตูบ้านค่ะ ก็จะเป็นประตูรูปทรงอะไรคะ ก็จะเป็นรูปทรงขนมเปียกปูนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ที่ บ้านของแต่ละบุคคลนะคะที่จะเลือกนะคะ รูปลักษณะของบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะมีส่วนของรูปเลขาคณิตนะคะ เกี่ยวข้องกับรูปบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ที่คุณครูนำมาฝากนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้บ้านแสงสุขค่ะ สาระกลุ่มที่2ก็จะเป็นสาระส่วนประกอบของบ้านนะคะ บ้านและรูปเลขาคณิตค่ะ ค่ะเด็กๆ เราก็ได้นะคะ เกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ไปแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆค่ะ ไปทบทวนค่ะ การท่องนะคะคำศัพท์ของสีค่ะ พร้อมด้วยคำแปลค่ะ เด็กๆจะได้จำได้ค่ะว่า คำนี้เป็นสีอะไรค่ะ แล้วก็จะเกี่ยวกับบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ เราไปท่องสีพร้อมๆกันเลยค่ะ Color color แปลว่า สี Black สีดำ White สีขาว Red สีแดง Orange สีส้ม Yellow สีเหลือง Pink สีชมพู Blue สีน้ำเงิน Purple สีม่วง Green สีเขียว Brown สีน้ำตาล Gray สีเทา Light blue สีฟ้า ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่อง ฝึกอ่านตามคุณครูอย่างน้อยวันละ1รอบค่ะ เด็กๆก็จะจำได้ค่ะ ทีนี้เราได้เกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับสีไปแล้วค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปร้องเล่นเต้นตามเพลงก่อนเข้าสู่บทเรียนไปกันเลยค่ะ
มาล้างมือกับคิเรอิคิเรอิกัน one two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน7ขั้นตอนในการล้างมือ มาล้างมือกับ7ท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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 ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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 ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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 ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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 ท่าที่ห้าท่าสาหร่ายถูนิ้วหัวแม่มื อ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุนเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
คิริอิคิริอิโฟมล้างมือยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในไทยและญี่ปุ่น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99% อย่าลืมล้างมือกันนะคะเด็กๆ
เย้
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเรียบเดินคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย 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 ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเรียบเดินคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย
ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุขไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ได้นะคะฝึกทบทวนค่ะการท่องคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับสีพร้อมคำแปลค่ะพร้อมด้วยเพลงผ่อนคลายอารมณ์ร้องเล่นเต้นตามเพลงกันไปแล้วค่ะทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองหยิบหนังสือวิชาพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปในหน้าที่เท่าไหร่คะในหน้าที่ 30 ค่ะ ในหน้าที่ 30 ให้ทำอะไรคะ ในหัวข้อลากเส้นตามรอยประค่ะก็จะเป็น รูปนกหวีดนะคะทั้งหมด4ตัวก็ให้ระบายสีด้วยนะคะแล้วก็เขียนตามรอยประค่ะก็จะเป็นตัววงกลมค่ะแล้วก็ขีดลงมาด้านข้างนะคะก็จะมีทั้งหมด3บรรทัดค่ะก็ให้เขียนตามรอยประให้สวยงามพร้อมด้วยระบายสีรูปนกหวีดให้สวยงามด้วยนะคะไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจับดินสอนะคะจับสีค่ะแล้วก็ฝึกข้อมือไปในตัวด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 30 ค่ะต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ 31 ค่ะ หน้าที่ 31 ค่ะก็ให้ทำอะไรคะ ลากเส้นตามรอยประเช่นเดียวกันค่ะก็จะมีรูปจระเข้ทั้งหมด4ตัวค่ะก็ให้ระบายสีรูปจระเข้ด้วยนะคะแล้วก็เขียนตามรอยประค่ะก็เป็นตัวเดียวกันกับหน้าที่ 30 เลยนะคะก็จะเป็น ตัวขีดวงกลมแล้วก็ขีดลากลงมาข้างหลังนะคะก็จะมีทั้งหมด3บรรทัดเช่นเดียวกันค่ะก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะการบ้านไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจับดินสอจับสีแล้วก็ฝึกข้อมือนะคะ การบ้านของวิชาพัฒนาภาษาไทยในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด2หน้าค่ะก็จะมีหน้าที่ 30 แล้วก็หน้าที่ 31 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะบอกเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะย้ำว่าไม่เป็นไรทำไม่ทันก็ ทำเสร็จทีหลังก็ถ่ายรูปนะคะส่งทีหลังให้เพื่อนๆดูแล้วก็ให้คุณครูดูได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ สมุดอีกเล่มนึงค่ะก็จะเป็นสมุดนะคะเกี่ยวกับการเขียนตามรอยประค่ะให้เด็กเขียนแค่วันละหน้าเท่านั้นค่ะคุณครูจะปั๊มตัวอักษรที่เขียนง่ายไปก่อนนะคะก็ให้เขียนอย่างน้อยวันละ1หน้าค่ะแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะคะส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1แล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ค่ะก็อยากจะฝากให้ สำหรับนะคะผู้ปกครองท่านใดค่ะที่ยังไม่มารับหนังสือค่ะส่วนที่เหลือของเทอมที่1ค่ะก็สามารถมารับได้นะคะที่โรงเรียนค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลา 9 นาฬิกาตรงถึงเวลา 15 นาฬิกาตรงของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าจะเริ่มเรียนวิชาใหม่กันแล้วค่ะเด็กๆที่ ค่ะถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ยังไม่ มาเอาหนังสือให้บุตรหลานนะคะก็จะไม่มีหนังสือเขียนตามเพื่อนๆนะคะ รบกวนให้แวะมาเอาหนังสือที่โรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะฝากค่ะให้เด็กนะคะฝึกท่องฝึกอ่านอย่างน้อยวันละ1รอบค่ะเด็กๆก็จะจำได้แล้วก็ไม่ลืมนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะคะหรือว่าจะยืดยาวออกไปขนาดไหนก็ช่างแต่ว่าถ้าเรายังได้ฝึกเขียนฝึกอ่านอยู่เป็นประจำเวลาเปิดโรงเรียนมาเราก็ยังจะ ท่องได้แล้วก็ สามารถจำได้แล้วก็ท่องไปกับคุณครูเวลาที่คุณครูสอนได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนนะคะจะจบคลิปนะคะคุณครูก็มีคลิปนะคะ ผ่อนคลายอารมณ์ค่ะจากคุณครูพี่เลี้ยงค่ะที่ตั้งใจนะคะนำมาฝากเด็กๆเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูธนาภาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูธนาภาก็มีกิจกรรม ที่สามารถช่วยพ่อแม่ได้มาให้เด็กๆทำกันค่ะ วันนี้จะเป็นอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คลิปก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมฝึกทำและนำไป ปฏิบัติด้วยนะคะ แบ่งเบาภาระผู้ปกครองไปได้อีกเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย